บอยพี่ชาวว้าวเกท่านบอยพี่ชาวว้าวเก สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูฟลุ้คนั่นเองนะคะหรือว่าเคมีครูวิฟลุ้คนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะพามาดูนะคะกฎต่างๆของแก๊สนั่นเองค่ะนะคะโอเคเราไปเริ่มกันเลยค่ะนะคะอ่ะนะคะก่อนที่เราจะไปรู้จักเรื่องแก๊สนะคะเรานะสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะคะก็คือนะคะกฎรวมแก๊สทั้งหมดก่อนอันนี้คือสูตรหลักๆที่เป็นของเรื่องแก๊สเนาะนะคะก็คืออะไรครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ค่ะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ค่ะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โอเคเนาะโอเคไหมคะโอเคเนาะ โอเคค่ะนะฮะทีนี้ลูกนะฮะก่อนอื่นนะเราต้องไปรู้จักตัวแปรกันก่อนอ่านะครับอ่ะ P คืออะไรครับ P คืออะไรครับ P คืออะไรลูก P คือความ ดันนั่นเองเก่งมาก P คือความดันเนาะนะฮะ P คือความดันเนาะนะฮะ โอเคนะฮะนะฮะหน่วยของความดันนะฮะมันก็จะมีหน่วย เอ ที เอ็ม เนาะนะฮะแล้วก็เอิงเอออีกหลายหน่วยมากเลยนะมีมิลลิเมตรปรอทด้วยนะฮะโอเคครูนะฮะก็จะออกมาแค่สองตัวหลักๆนี้นะคะโอเคค่ะเนาะเนี่ยอ่ะตัวต่อไปลูกนะฮะ V V นะฮะเป็นหน่วยของปริมาตรอ่าเป็นหน่วยของปริมาตรเนาะนะฮะในเรื่องแก๊สเนี่ยนะคะเราจะใช้หน่วยเนี่ยในส่วนของลิตร กับเดซิเมตรนะคะโอเค ลูกบาศก์เดซิเมตรเนาะนะคะโอเคค่ะนะคะส่วน N ล่ะลูก N คืออะไรคะ N คืออะไรคะ N คืออะไรคะ N คืออะไรลูกจำนวน จำนวนอะไรคะจำนวนโมลอ่า จำนวนโมลนะฮะจำนวนโมลก็ต้องเป็นหน่วยเป็นโมลนั่นเองเนาะนะคะโอเคอ่ะตัวต่อไปค่า R R คืออะไรลูก R เนี่ยนะคะจะเป็นค่า คงที่ลูก เรื่องแก๊สอ่ะค่าคงที่ในส่วนของเรื่องแก๊สนี่แหละลูกนะคะเป็นค่าคงที่นะคะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เนาะนะคะหน่วยของมันนะคะ เอ ที เอ็ม คูณอยู่กับลิตรเนาะนะคะนะแล้วก็หารด้วยโมลคูณอยู่กับเควินโมลคูณอยู่กับเควินโมลคูณอยู่กับเควินนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว T เนาะนะคะตัว T ก็คืออุณอะไรลูกอุณอะไรครับอืมนะฮะอุณหภูมินะฮะอุณหภูมินะครับอันนี้นะฮะอุณหภูมินะฮะเราจะใช้หน่วยเป็นอะไรเสมอกันนักเรียนคะหน่วยเป็นอะไรเสมอคะหน่วยเป็น เคลวินนั่นเองเนาะนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาให้มาเป็นองศาเซลเซียสล่ะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนหน่วยใช่ไหมลูกโดยการเปลี่ยนจากองศาเป็นเคลวินจะต้องเอาไปบวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามก็จะกลายเป็นหน่วยเคลวิน ยกตัวอย่างเช่นยี่สิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ยก็จะกลายเป็นยี่สิบห้ามาบวกกับสองร้อยเจ็ดสิบสามก็จะกลายเป็นสองร้อยเท่าไหร่ลูก กลายเป็นเท่าไหร่คะอ่ะนะครับข้างหลังเป็นแปดเป็นเก้าก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบแปดเคลวินนั่นเองเก่งมาก โอเคนะฮะอ่ะรู้จักหน่วยแล้วนะฮะทีนี้ลูกเนี่ยฮะเราต้องมารู้จักกฎค่ะกฎของเรื่องแก๊สเนาะนะฮะกฎของเรื่องแก๊สนะฮะมีอยู่หลักๆนะฮะอยู่ทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่ฮะ ทั้งหมดห้ากฎเนาะนะฮะอ่ะมีกฎของใครบ้างกฎของบอยชาวเกลูเซก กฎรวมแก๊สใช่ไหมลูกนะฮะแล้วกฎอะไรสุดท้ายลูกกฎของอะโวกาโดนะมีทั้งหมดห้ากฎนะฮะโอเคเนาะนะคะทีนี้ลูกนะฮะแนะนำอย่างนี้ค่ะนะครับแนะนำว่าสิ่งที่อะไรลูกสิ่งที่ คงที่จะถูกตัดออกอ่ะคงที่ก็โดนตัดออกนะฮะอ่ะนะมารู้จักก่อนค่ะหนึ่งเลยลูกนะครับตระกูลโมลคงที่ตระกูลโมลคงที่มีอยู่ทั้งหมดสามคนลูกนะครับตระกูลโมลคงที่มีทั้งหมดสามคนค่ะตระกูลคงที่มีทั้งหมดสามคนค่ะอ่ะมีใครบ้างคะอ่ะให้ท้องอย่างนี้ค่ะท่านบอยพี่ชาววาวเก อะไรนะคะท่านบอยพี่ชาววาวเกท่านบอยพี่ชาววาวเกท่านบอยพี่ชาววาวเกเนาะนะฮะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยนะฮะก็จะมีเนาะนะฮะสิ่งต่างๆที่คงที่เนาะนะฮะอ่ะเริ่มเลยลูกนะครับถ้าท่านบอยท่านทีท่านทีก็จะมีอุณหภูมิหรือว่า T คงที่ โอเคไหมคะ โอเคอ่ะคนที่สองลูกนะครับพี่ชาวพี่ชาวพี่ชาวก็คืออะไรลูก P อ่ะก็จะเป็น P ของที่นะครับแล้วก็วาวเกวาวเกวาวเกก็จะเป็น V อะไรครับคงอะไรลูก คง T นั่นเองนะฮะท่านบอยพี่ชาววาวเกนะฮะเก่งนะเก่งมากๆเลยปรบมือค่ะ โอเคเนาะนะฮะทีนี้ลูกนะฮะแต่ละท่านเนี่ยนะฮะแต่ละกฎเนาะของท่านพี่วาวนะมันก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันค่ะอ่ะนะฮะครูฟุกนะจะแนะนำอย่างนี้ลูกนะฮะพี่ฟุกแนะนำว่าสิ่งที่คงที่จะถูกตัดออกนะฮะอันนี้คือสูตรหลักของเรื่องแก๊สใช่ไหมลูกนะฮะสูตรหลักนะฮะของเรื่องแก๊สเนาะนะฮะอ่ะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะฮะอ่ะมีอะไรคงที่บ้างอ่ะจากที่เราดูดูนะก็คือค่า R มันจะคงที่ดังนั้นเวลาคิดนะกฎนะของท่านบอยพี่ชาวาเกให้ตัด R ทิ้งอ่า แล้วก็พี่ฟบอกว่ายังไงนะคะบอกว่าอีสามคนนี้เนี่ยนะเป็นตระกูลมวลคงที่ ถ้ามวลคงคงที่ก็จะตัดต้องตัด N ทิ้ง ดังนั้นลูกตระกูลมวลคงที่เนี่ยจะเหลือตัวแปรอยู่ทั้งหมดสามตัวคือ P V แล้วก็ T แต่พี่แนะนำว่าให้ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันลูกนะคะก็จะกลายเป็น P V หารด้วย T อ่ะอันนี้คือสูตรหลักเนาะนะฮะสูตรที่เราตัด N กับ R ทิ้งไปแล้วนะฮะก่อนที่จะมาสูตรของท่านบอยพิชาวาเกอ่ะต่อไปลูกนะครับอ่ะมาดูคนแรกมวลคงที่ก็ไม่มีทั้งมวลแล้วก็มี R ที่คงที่ด้วยก็ไม่มี R ด้วย ก็มีอยู่แค่สามตัวแปรนี้ ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความดันปริมาตรแล้วก็อะไรลูกความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมินั่นเองโอเคเก่งมากๆเลยปรบมือค่ะอ่านะฮะเก่งๆนอนนะครับซึ่งนะครับ ซึ่งลูกนะครับอ่ะถ้าคนแรกท่านบอยพี่ชาววอเกคนแรกคือท่านบอยคือ T คงที่อ้าวแล้วถ้า T คงที่ล่ะอ่ะเมื่อกี้มันเหลือกี่ตัวแปรนะเหลือสามตัวแปรพี่ฟุก พี วี เท่ากับ พี วี หารด้วย T เนาะนะฮะอ่ะถ้าท่านบอยท่านบอย T คงที่ก็ต้องตัด T ทิ้งจริงปะจริงก็เลยเหลือแค่อะไรลูก P กับ V นะฮะก็เลยเกิดสูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นั่นเองโอเคเข้าใจนะฮะอ่ะคนที่สองล่ะก็เหมือนกันนะฮะแต่คนที่สอง P ชาว P คงที่ P คงที่ก็ต้องเป็น P ต้องตัด P ทิ้งนะฮะก็เลยเกิดสูตรอะไรคะลองเดาสิคะลองเดาสิคะลองเดาสิคะอ่ะก็เลยเกิดสูตร P อ่ะขอโทษค่ะ V หนึ่ง ส่วนด้วย T หนึ่ง เท่ากับ V สอง ส่วนด้วย T สอง นั่นเองนะฮะอ่ะสุดท้ายค่ะลองเดาสิคะอะไรของที่ล่ะคนสุดท้ายอ่ะคนสุดท้ายก็คือ V คงที่ดังนั้น V จะต้องโดนตัดทิ้งนะฮะก็เลยเกิดสูตรอะไรลูกเกิดสูตร P หนึ่ง T หนึ่ง อ่ะเขียนไม่สวยเลยอ่ะเขียนใหม่ได้ไหมได้สิจ๊ะอ่ะเกิดสูตร P หนึ่ง ส่วนด้วย T หนึ่ง เท่ากับ P สอง ส่วนด้วย T สอง นั่นเองค่ะนะฮะเก่งมากท่านบอยพี่ชาววาวเกเก่งมากๆเราก็จะสามารถจำสูตรทั้งสามคนนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอะไรนะฮะท่านบอยพี่ชาววาวเก